สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูเอเช่นเคย ในวิชาสังคมศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนกันต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้วนักเรียนเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่1สิ่งต่างๆรอบตัวเรา ก่อนอื่นนักเรียนหยิบหนังสือเรียน2เล่มนี้ขึ้นมาก่อนนะลูก แล้วเปิดไปที่หน้า 75 วันนี้เราจะขึ้นสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ สิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ มนุษย์ต้องอยู่ร่วมกับธรรมชาติ จึงต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติ เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างสมดุล สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่มนุษย์ใช้ประโยชน์ก็ได้แก่ ภูมิประเทศ ภูมิประเทศก็หมายถึงลักษณะความสูงต่ำของแผ่นดิน อย่างเช่น ภูมิประเทศที่เป็นภูเขา ที่ดอน ที่ราบ ที่ลุ่ม ชายฝั่งทะเล ท้องถิ่นแต่ละแห่งจะมีลักษณะภูมิประเทศที่แตกต่างกันออกไป ส่งผลให้การดำเนินชีวิตของคนแต่ละท้องถิ่นแตกต่างกันออกไป 1. ภูมิประเทศที่เป็นภูเขา ภูเขาก็จะมีลักษณะของพื้นโลกที่มีความสูงและมีความลาดชัน พื้นที่ส่วนใหญ่บนภูเขาเป็นแหล่งป่าไม้และเป็นเขตต้นน้ำลำธาร นักเรียนดูภาพนี้ประกอบนะลูก ชุมชนที่ตั้งถิ่นฐาน เห็นไหมลูกภาพนี้นะคะ ชุมชนที่ตั้งถิ่นฐานบนภูเขาเนี้ยจะมีความผูกพันกับธรรมชาติ จึงมักประกอบอาชีพในการหาของป่า และปลูกพืชเมืองหนาว มีการเพาะปลูกแบบขั้นบันได นักเรียนมาดูนะลูก การเพาะปลูกแบบขั้นบันไดเหมือนภาพนี้นะลูกนะคะ ภาพนี้ภาพที่2นี้ก็คือการเพาะปลูกแบบขั้นบันได จะปลูกพืชเป็นขั้นเลยนะลูก เห็นไหมคะ ปลูกพืชเป็นขั้นบันไดแบบนี้นะลูกนะคะ เรามาดูกันต่อเลยนะลูก 2. ภูมิประเทศที่เป็นที่ดอน ก็หมายถึงพื้นที่ที่อยู่ระหว่างภูเขาและที่ราบ จะเป็นที่ดอนเหมือนกับภาพนี้นะลูก ดินมักจะเป็นดินตะกอนเนื้อหยาบ พืชพันธุ์นะลูกก็จะเป็นไม้ยืนต้น มักเป็นพื้นที่ที่ปลูกพืชไร่ พื้นที่ดอนนี้เหมาะสำหรับปลูกพืชไร่นะลูก นักเรียนมาดูกันต่อข้อที่3เลยนะคะ 3. ภูมิประเทศที่เป็นที่ราบ นักเรียนสังเกตภาพนี้แล้วลูกนะคะ เป็นที่ราบจะมีลักษณะเป็นพื้นที่ที่ต่ำ มีแม่น้ำลำคลองไหลผ่าน เป็นที่สะสมของดินตะกอน ดินที่อุดมสมบูรณ์ พื้นที่ราบนะลูกส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพทำนา ทำสวน 4. ภูมิประเทศที่เป็นที่ลุ่ม นักเรียนดูภาพนะลูก เป็นที่ที่อยู่ใกล้แม่น้ำหรือใกล้ชายฝั่ง เหมาะสำหรับเป็นที่เลี้ยงกุ้งปูปลา มีการสร้างบ้านยกพื้นสูงเพื่อป้องกันน้ำท่วม 5. ภูมิประเทศที่เป็นชายฝั่งทะเล บริเวณชายฝั่งทะเลเนี้ยเป็นที่ต่ำมีตะกอนโคลนทรายมาทับถมกัน มีป่าชายเลน หาดทราย ผู้คนก็มักจะประกอบอาชีพประมง และมีการให้บริการด้านการท่องเที่ยวเป็นส่วนใหญ่ นักเรียนดูภาพนี้ลูก ภาพนี้ก็คือนะลูกชายฝั่งทะเล เป็นแหล่งประกอบอาชีพประมง และให้การบริการในด้านการท่องเที่ยว สิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ข้อต่อไปก็คือ ภูมิอากาศ ภูมิอากาศหมายถึงลักษณะลมฟ้าอากาศที่มีประจำในท้องถิ่น เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า แต่เรารู้สึกได้ด้วยการสัมผัสเช่น อุณหภูมิ ความชื้น ลม ภูมิอากาศในประเทศไทยจะมีด้วยกัน 3 ฤดู 1. ฤดูหนาว 2. ฤดูฝน 3. ฤดูร้อน นักเรียนมาดูฤดูหนาวกันนะลูก ฤดูหนาวอากาศจะหนาวเย็น ผู้คนก็จะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าหนาๆ เพื่อให้ร่างกายอบอุ่น ส่วนฤดูฝน ท้องฟ้าก็จะมืดครึ้ม ฝนก็จะตก ผู้คนก็จะต้องเตรียมร่มหรือเสื้อกันฝน ส่วนฤดูร้อนอากาศจะร้อน ผู้คนก็จะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่มีเนื้อบาง ฤดูกาลมีผลต่อการเพาะปลูกและการดำเนินชีวิตของมนุษย์ สิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ก็คือดิน ดินมีประโยชน์ในด้านการเกษตร เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต ดินที่เหมาะสำหรับในการเพาะปลูกก็คือดินร่วน ข้อต่อไปก็คือน้ำ น้ำนี้เป็นสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ น้ำเป็นทรัพยากรที่มีความจำเป็นในการดำรงชีวิตของมนุษย์ พืชและสัตว์ มนุษย์ใช้ประโยชน์จากน้ำในการอุปโภคบริโภค ใช้ในการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ ใช้เป็นเส้นทางในการคมนาคม สิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ก็คือ พืชพันธุ์ธรรมชาติ พืชพันธุ์ธรรมชาติเป็นทรัพยากรที่ใช้เป็นอาหาร ยารักษาโรค ป่าไม้เป็นแหล่งกำเนิดของต้นน้ำ ลำธาร และใช้สร้างบ้านเรือน เครื่องใช้ต่างๆของมนุษย์ สิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ข้อต่อไปก็คือแร่ แร่นี้เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ถูกนำมาใช้ประโยชน์ในด้านอุตสาหกรรมและพลังงาน เราก็จะนำมาแปรรูปเป็นผลผลิตต่างๆเหมือนกับรูปภาพนะลูกที่มีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต เช่น การสร้างบ้านเรือน เป็นชิ้นส่วนของยานพาหนะ ลักษณะภูมิประเทศ ภูมิอากาศ ดิน น้ำ พืชพันธุ์ธรรมชาติ และแร่ มีผลต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ในด้านต่างๆ ทั้งในด้านที่อยู่อาศัย เครื่องแต่งกาย อาหาร การประกอบอาชีพ นักเรียนก็ได้เรียนสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ทั้งหมดไปแล้วนะลูก เรามาทำแบบฝึกหัดกันต่อเลยนะลูก นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะลูก แล้วเปิดไปที่หน้า 67 วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดกันต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะลูก สัปดาห์ที่แล้วเราทำข้อ 1 กับข้อ 2 ไป วันนี้เราจะทำข้อที่ 3 กันต่อนะลูก ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ สิ่งที่จัดอยู่ในประเภทเดียวกันให้ถูกต้อง เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ กับสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นที่นักเรียนเรียนไปแล้วสัปดาห์ที่แล้วนะลูก 3.1 มนุษย์ มนุษย์นี้เป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เป็นสิ่งมีชีวิต นักเรียนคิดว่าภาพไหนถูกต้องลูก โยงไปหาภาพไหนลูก ภาพที่2นะลูก ภาพที่2ภาพเด็กก็คือ สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ เป็นสิ่งที่มีชีวิต 3.2 ก้อนหิน ก้อนหินนี้เป็นสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ ที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิต ภาพไหนลูก เป็นสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ เป็นสิ่งไม่มีชีวิตลูก ภาพที่3นะลูก ภูเขา ภูเขานี้เป็นสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ เป็นสิ่งไม่มีชีวิต 3.3 รถยนต์ รถยนต์นี้เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น ภาพไหนลูกเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นลูก ภาพที่1นักเรียนโยงไปเลยนะลูก เรามาทำแบบฝึกหัดข้อที่4กันต่อนะคะ ข้อที่4ให้นักเรียนสำรวจสิ่งแวดล้อมรอบตัว แล้ววาดภาพสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น พร้อมเขียนชื่อประกอบ สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินักเรียนวาดรูปอะไรก็ได้นะลูกที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติกับสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นคุณครูจะทำตัวอย่างให้นักเรียนดูนะลูกสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนได้ดูก็คือคุณครูวาดดวงอาทิตย์นะลูกวาดเสร็จแล้วนักเรียนเขียนชื่อลงไปด้วยนะลูกนะคะแบบนี้นะลูกวาดภาพดวงอาทิตย์แล้วเขียนชื่อดวงอาทิตย์ลงไปด้วยนะลูก สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นตัวอย่างของคุณครูก็คุณครูวาดรูปบ้านแล้วก็เขียนชื่อประกอบไปด้วยนะลูกนะคะนี่คือตัวอย่างนะลูกที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนได้ดูนะลูกนักเรียนจะวาดภาพอะไรก็ได้นะลูกไม่ต้องตามคุณครูก็ได้นะลูกเรามาทำข้อต่อไปกันเลยนะคะ ข้อที่ 5 ให้นักเรียนจำแนกสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นกับสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติให้ถูกต้องคุณครูมีคำให้นักเรียนนะลูกแล้วให้นักเรียนเลือกว่าคำที่คุณครูให้มาเนี่ย คำไหนเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นกับสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วนักเรียนเขียนลงไปนะลูกมาดูคำที่หนึ่ง รถยนต์รถยนต์นี้เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติลูก รถยนต์เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนักเรียนก็เขียนลงไปเลยนะลูกแล้วขีดออกเลยนะคะ คำที่สองทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้านี้เป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แสงแดดคำที่สามแสงแดดแสงแดดนี้เป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินักเรียนเขียนลงไปนะลูกคำที่สี่บ้าน บ้านนี้เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น นักเรียนเขียนเสร็จแล้วนักเรียนก็ขีดออกเลยนะลูกนะคะคำที่ห้าโรงเรียนโรงเรียนนี้เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น คำที่หก น้ำตก น้ำตกนี้เป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ต่อไปถนน ถนนนี้เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น ก้อนหิน ก้อนหินเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ทะเล ทะเลนี้เป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเรือใบ เรือใบนี้เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น คำต่อไปนะลูก เสื้อผ้า เสื้อผ้านี้เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น วัด วัดนี้เป็นสิ่งแวดล้อมที่ มนุษย์สร้างขึ้น นักเรียนก็เขียนลงไปนะลูก คำต่อไปแม่น้ำ แม่น้ำนี้เป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ คำต่อไปลม ลมนี้เป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ คำต่อไปตุ๊กตา ตุ๊กตานี้เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น รถไฟ รถไฟนี้เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น คำสุดท้ายแล้วนะลูก รุ้ง รุ้งนี้เป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ นักเรียนเขียนตัวครึ่งบรรทัดนะลูกนะคะ อย่าเขียนตัวใหญ่เกินไปนะลูก ถ้านักเรียนเขียนตัวใหญ่เกินไป เดี๋ยวนักเรียนจะเขียนไม่พอนะลูก ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในวงกลม หน้าคำตอบที่สรุปความรู้เรื่องสิ่งต่างๆรอบตัวได้ถูกต้อง กลมที่1สิ่งต่างๆรอบตัวเรามีทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น กลมที่2สิ่งต่างๆรอบตัวเราเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์ในการดำรงชีวิต นักเรียนคิดว่าข้อไหนถูกต้องลูกสรุปถูกต้องเกี่ยวกับสิ่งต่างๆรอบตัวเรา ข้อที่สรุปถูกต้องก็คือ กลุ่มที่1สิ่งต่างๆรอบตัวเรามีทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น นักเรียนก็ได้เรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่1สิ่งต่างๆรอบตัวเราจบไปแล้วนะลูกนะคะ อาทิตย์หน้าคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบนะลูกในหนังสือนะลูกนะคะ แล้วก็ทำใบงานนะลูกแผ่นชีทที่นักเรียนมารับที่โรงเรียนนะลูกอาทิตย์หน้านะคะ วันนี้ก่อนที่คุณครูจะจบคลิปในวันนี้นะลูก คุณครูก็อยากให้หนูทบทวนบทเรียนอีกหนึ่งครั้งนะลูก เกี่ยวกับสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะลูก นักเรียนจะได้เข้าใจในเนื้อหามากยิ่งขึ้นนะลูก อย่าลืมนะลูกอาทิตย์หน้าเรามาทำแบบทดสอบ แล้วก็ใบงานกันนะลูก วันนี้ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ